สวัสดีครับวันนี้เยี่ยมยามถามดาวเรามา ตามดาวอีกหนึ่งดวงครับวันนี้ผมณเดชน์ธนินทร์นะครับมาพร้อมกับ PSTAR Record และก็บันไดดาวนะครับเรามาตามหาดาวหนึ่งดวงทราบข่าวว่าพี่จักร จาติรัตน์ของเรานะครับอยู่ที่นี่เลยอยู่ในใกล้ๆครัว แม่ลำไพแล้วนี่แหละอยู่หน้าแอมเบอร์เจนเดี๋ยวเราตามเข้าไปข้างในครับไปดูกันว่าพี่จักรกำลังทำอะไรกันอยู่ไปกับผมเลยครับไป ทำมาหลอกนะ
ส่งเสียง ถ้าน้ำดื่มไม่ได้เราต้องพูดว่า
มาถึงแล้วครับ
น้ำก็กลืนไม่ลง
ตอนนี้ เรามาถึงสำนักงานของพี่จักร
ถูกต้องไหมครับ
จาติรัตน์เรียบร้อยแล้วตอนนี้พี่จักรกำลัง
มันถึงจะถูกต้อง
น่าจะอยู่ข้างในอยู่เดี๋ยวเราไปทักพี่จักร
มันถึงจะ
จาติรัตน์กันนิดหนึ่งครับ สวัสดีครับพี่จักรครับ
ครับสวัสดีครับ
โอ้โห
สวัสดีครับพี่น้องผู้ติดตามเฟซของท่านณเดชน์รายการ
เป็น บันไดดาวครับ
บันไดดาวครับ
คือตอนนี้เราได้มาถึง ตัวของพี่จักรใกล้ๆแล้วนะครับหลังจากที่ผมเคยติดตามทาง YouTube นะครับในช่องของ DJP International เนี่ยในของ DJP นะครับก็จะเห็น ความสามารถของศิลปินที่มีชื่อว่าจักร จาติรัตน์มากมายครับวันนี้ผมได้พาท่านมาตามเจอตัวเป็นๆตัวจริงๆแล้วนะครับ พี่จักรแนะนำตัวนิดหนึ่งครับว่าพี่จักรชื่อเรียงเสียงไรไปยังไงมายังไงถึงเป็นจักร จาติรัตน์ครับพี่
เราเล่าได้บ่น้องพี่น้อง
โอ้ยดีเลยครับบอกเล่าเพลงจะดี
<laughs> เพราะว่าผมเป็นคนภาคอีสานครับพี่น้องมาอยู่พัทยา แล้วก็ ปัจจุบันนี้อาชีพค้าขายครับเฮ็ดร้านอาหารชื่อว่าครัวธัญรัตน์ อยู่หน้าโรงแรมแอมบาสเดอร์ซิตี้ครับ ชื่อจริงนั่นจาติรัตน์จันใส เป็นคนบ้านนอกลูกเศร้าไห้เศร้าหน้ามาจากภาคอีสานครับ ซื้อนักร้องซื้อวายเพ่งซื้อว่า DJP International ครับ
ทำค่ายเพลงด้วย อ๋อทำค่ายเพลงดีเทนชแนลด้วยเนาะแล้วก็เดี๋ยวเล่าให้ฟังนิดหนึ่ง
ครับ
ผมเคยได้ยินข่าวว่าพี่จักรเคยประกวดร้องเพลงไหม ก่อน
เคยครับมีประสบการณ์ร้องหลายเทื่อแล้วก็ได้แต่ที่หนึ่งเขาบ่ไปอัดแผ่นเสียงจ้าเทื่อ
อ๋อ อ๋อ
ร้องได้แต่ที่หนึ่งทุกเวทีแต่ไม่เคยได้รับการสนับสนุนให้ไปบันทึกแผ่นเสียง
อ๋อ
เขาอาจจะคิดว่าคนร้องที่หนึ่งนี่บ่เหมาะที่สิแนะนำสั่งสอน กันอุปมาก็คล้ายๆก็ว่าน้ำมันอาจสิเต็มแก้วมันสิบ่เชื่อครูบาอาจารย์
อ่า
แล้วก็ผู้ปั้นเขาก็เลยบ่อยากปั้น
อ๋อ แล้วเพลงขออนุญาตพูดอีสานด้วยเนาะเพราะว่าผมคนอีสานด้วย พี่จักรเพลงเนี่ย พี่จักรทั้งหมดที่ลงใน YouTube เนี่ย มีอาจารย์เขียนเพลงให้หรือว่าเขียนเพลงเอง
เพิ่นเขียนให้เพลงหนึ่งมั้ง มันมีผู้ซื้อเพลงให้เพลงหนึ่ง เพลง มันมีพระ เป็นมหาปริญญา
อ๋อ
เรียนมานำกันเพิ่นก็เลยว่าเอ๊ะพี่จักร อยากให้พี่จักรลองร้องเพลง เพิ่นก็เลยซื้อเพลง
อ๋อ
ซื้อจ้างเฮ็ดมีดีให้หลังจากนั้นผมก็เลยมาคิดว่ามัน ขับไปซื้อแต่ละเพลงนั่นนี่มันก็สิหมดทั้งซื้อทั้งเฮ็ดดนตรีมันก็เหมือนบ่ต่ำกว่า 3-4 หมื่นอ่ะ ผมก็เลยว่าผมพอมีความรู้อยู่ผมก็เลยลองแต่งเพลงกับตามครูบาอาจารย์หลายๆคนผมก็เลยแต่งเอาเองบ้านครับหลังจากนั้นเพลงต่างๆในค่ายผมส่วนใหญ่นี่ ผมสิแต่ง เอาเกือบหมด แม้แต่ลูกศิษย์ลูกหานี่ผมก็ต้องแต่งให้เลย
อ๋อครับผม
ครับเพราะว่าค่าใช้จ่ายมันสูง
ครับ
ในการเล่นเพลงผมแต่ละเพลงนี่เกือบ 40,000 อ่ะ สมัยตะกี้เด้
ลองติดตามเมืองใน YouTube นี่เพลงที่อาจารย์จักแต่งมาเนี่ยผมก็ถือว่าวิวสูงๆด้วยกันแน่นอนเนาะเป็น
แต่ละเพลง ครับ
หลักพันด้วยกันเดี๋ยวขนาดบ่ได้โปรโมท
ก็มีหลักหมื่นก็มีอยู่ครับ
ครับผมแล้ว เขียนเพลงให้ลูกศิษย์เนี่ยมีลูกศิษย์ที่พ่อแนะนำเนี่ยว่าเขียนให้ใครเนี่ยที่แนะนำให้ใครเนี่ย
มันจำซื้อไม่ได้หลายคนเลยเด้
เออ
จำซื้อไม่ได้เพราะว่าเขาก็ไปหาอยากหากินใช่ไหม
อ๋อ
อัน สมมติว่าท่านเอาไปร้อง ท่านเอาไปร้องจะเพ่งนะแต่
ลองอยู่สองเพลง
ก็ไม่ได้ถือว่าท่านเป็นลูกศิษย์ก็ถือว่าท่านเป็นคนมีความสามารถก็อยากไปเผยแพร่
อ๋อ ครับ อ๋อครับ
ผลงานผมอันนี้ไม่ได้ถือว่าเป็นลูกศิษย์
อ๋อ
ถือว่าได้ให้ไปอ่ะ
อ่า
ก็ดีใจเลยไหม
ครับผม
ไอ้คนมีชื่อเสียงมีหน้ามีตาในสังคมเอาไปร้อง
ครับ
จังท่านเอาไปเนี่ยผมก็เลยว่าเอ้าท่านเอาไปร้องแต่ยินดีนำ
อ๋อครับ
ครับจังนะสารคามเพิ่นก็เปลี่ยนชื่อค่ายแล้วเพิ่นไปอยู่พีสตาร์เรคคอร์ด
อ๋อ พี่ตาอยู่พี่ตา
ลูกศิษย์ชื่อว่าณสารคามน่ะเพิ่นไปเปลี่ยนชื่อเป็นณหยังบุ
นราศักดิ์
นราศักดิ์ชื่อเต็มเพิ่นครับ อันนั้นเพิ่นก็สิมีอาจารย์ ครูเพลงหลายคนเนาะ
ครับผม
ครับผมก็เป็นหนึ่งในจำนวนครูเพลงเพิ่น
ก็ถือว่า ทีมของที่สตาร์เรคคอร์ดบันไดดาว
ครับ ครับ
ดีเจพีแบบเป็นเครือข่ายเดียวกันเนาะเป็นเครือข่ายกันก็
ครับ ซูเมอร์นี่ก็เป็นเครือข่ายอยู่ 3-4 ค่ายเนาะ
ครับผม
ครับ
เอาสิ เพลงที่เด่นๆนี่ มีเพลงอย่างไงที่เด่นๆที่ว่า
เพลงที่ดังที่คนหูทั่วไปนี่ แล้วก็กำลังที่มีประเภทนี้มาไล่เข้าต่อ
อ๋อเพ
อำเภอมหาชนะชัยหนึ่งเดียว
ลงระดับจังหวัดเลยตัวนี้
แม่น
อ๋อ
เป็นผมบริจาคให้จังหวัดเลยครับ หนึ่งเดียวในไทยหนึ่งเดียวในโลกครับมาลัยข้าวต่อที่ขึ้นต้นว่า ฟ้าหยาดเมืองงามเพ็ญเดือนสามทุกคนพร้อมใจ ชาวมหาชนะชัยร่วมร้อยมาลัยทั่วหน้า ผมเขียนให้องค์การบริหารส่วนจังหวัดยโสธรน่ะแล้วก็เป็นมอบให้เป็นสาธารณกุศลของอำเภอมหาชนะชัยเป็นอำเภอบ้านเกิดผมนี่ครับ เพลงมาลัยข้าวตอก ประเพณีหนึ่งเดียวในไทยหนึ่งเดียวในโลก ซึ่งพ.ศ. 2564 นี่ นายอำเภอศรีพุทธรินทร์ มันจะเชิญชวนพี่น้องไปเที่ยวอยู่ครับ
นั่นแหละก็ตอบเนาะ
มาไล่ข้าวตอก
เป็นประเพณีที่ดังเนาะ
ครับ
ครับ โอ้ถือว่าเป็น อาจารย์ที่มาความสามารถนอกจากจะเขียนเพลงให้ศิลปินดังลองแล้วยังเขียนเพลงที่เป็นเพื่อสังคมด้วยโอ้สุดยอด
ครับผมเฮ็ดเพื่อสังคมนำของจังหวัดผม ยโสธรเนี่ยสมมติว่าเพลงที่ผมว่าชวนน้องเที่ยวยโส กับผมเขียนผมร้องเองที่ว่าอยากสิชวนน้องคนโกเที่ยวยโสบ้านเกิดพี่ค้รับ
โอ ครับผมคือในฐานะที่ พี่จักรเนี่ยอยู่ในวงการมา มานานสักระยะหนึ่งแล้วนะครับอยากให้พี่จักรฝากอะไรช่วงท้ายๆนี้ฝากถึงน้องๆศิลปินดาววงใหม่หรือจะเป็นนักแต่งเพลงที่มีความฝันอยากแต่งเพลงเนี่ยอยากจะฝากแนวคิดอะไรให้กับกลุ่มศิลปินเหล่านี้บ้างครับ
จริงๆแล้วผมก็บ่กล้าว่าฝากหรอกครับเพราะว่าคนที่รู้หลายก็ผมก็มีเพลงดีบางครั้งมันไม่ดัง เพลงดังบางทีมันไม่ดี แต่วิธีคิดของผมนั่นอยากฝากรุ่นน้อง รุ่นลูกรุ่นหลานว่าการเขียนเพลงนั่น เขียนมันมีสาระนำแน่ <laughs> อย่าเที่ยวสักแต่ว่ามวล ความคิดผมเนี่ย
ครับครับครับ
ผู้อื่นอาจจะบ่คิดคือผมครับ
ครับครับมุมมองของพี่
เอามีสาระอักษรสมัยไก่มันท่านยุคมานำ หลักการมันสละสลวย
พยายามจะทิมเหียดเก่าห้องเก่าหลายว่าเจ้
ครับ อย่าติดทิมเหตุเก่าข้องหลังว่าลูกทุ่ง ถึงที่เป็นลูกทุ่งจ๋าก็บ่เป็นหยังกะ สัปปดีสัปปดลหลายเจ้าบ้านเขาก็วัยรุ่นถูกใจอยู่ครับแต่ผู้เฒ่าผู้แก่นั่งลี่อยู่ว่ากล้าฟัง ครับ ก็แม่นอยู่เขาได้ยอดวิวครับแต่ก็อยากให้อนุรักษ์
ความ
ความเป็น ประเพณีอันดีงามไว้นำครับพี่น้อง
แล้วนักร้องฝากถึงนักร้องใหม่ๆนะครับเห็นนักร้องใหม่ๆหลายๆคนก็เข้ามาในวงการการอยู่ในวงการได้ดน หรืออย่างยืนนี่มีวิธีการอยู่จังไดแนะนำน้องๆไปเนี่ย
ไอ้เสื้อครูบาอาจารย์ครับเพิ่นแนะนำเทคนิคการร้องเพิ่นเขียนเพลงให้แต่เสื้อเพิ่นลงทุนให้อย่าได้ไปคิดแต่ว่าอยู่นำเพิ่นแล้วดังแล้วก็หนีจากเพิ่นเด้อ รุ่นน้องรุ่นลูกรุ่นหลานก็ดี ถ้าลูกศิษย์ลูกหาผู้ใดทรยศครูบาอาจารย์ เริ่มตั้งแต่เฮาตัวห้องบันทึกเสียงพุ่นล่ะแล้วก็ตัวครูบาอาจารย์ผู้เขียนเพลงให้ร้องแล้วเฮาก็ไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อยเนี่ย มันบ่ดีครับ ครูบาอาจารย์ผู้อื่นเขาสิมองเบิ่งว่าเอ๊ะลูกศิษย์ผู้นี้คือบ่ดีหลายคนล่ะครับที่เป็นคดีกันน่ะ ย้อนว่าบ่ฮู้จักคำว่ากตัญญูกตเวทีต่อครูบาอาจารย์ผู้เพิ่นสร้างผู้เพิ่นโปรโมทมาเนี่ยครับ เพิ่นโปรโมทเฮาเพิ่นก็อยากให้เฮาดังพอเฮาดังแล้วบางเทื่อมันมีผลประโยชน์ก็ให้ตอบแทนเพิ่นแน่ครูบาอาจารย์ อันนี้ผมก็อยากบอกลูกบอกหลานบอกน้องบอกนุ่งผู้เกิดใหม่ในรุ่นให้เข้าใจจังซี่ครับบ่แม่นว่าเขาไปจ้าง10,000ก็ไปนำเขาลืมค่ายเก่าแล้วก็20,000ก็ไปนำเขาก็ลืมค่ายเก่า อันนี้ก็ บ่ควรสิเฮ็ดครับ
ช่วงท้ายอ้าย ช่วงท้ายอ้ายนอกจากอ้ายมาเฮ็ดเพลงแต่งเพลงปั้นศิลปินแล้วช่วงนี้เฮ็ดธุรกิจหยังเพิ่มเติมบ่ว่ามีหยัง
จริงๆแล้วผมขายอาหารแล้วก็เขียนเพลงแต่งเพลงร้องเพลงเฮ็ดค่ายเพลงแล้วเดี๋ยวนี้ผมกำลังเฮ็ด สินค้าชนิดหนึ่งที่ซื้อผ่านแอปนะครับเรียกว่ามู่หม้อ มู่หม้อนี่เป็นกระบวนการสร้างคนสร้างงานผ่านมือถือแล้วก็แนะนำกันไปครับว่าต่อไปนี้เฮาสิกินหยังใส่หยังเฮาก็จ่ายผ่านแอปมู่หม้อนี่ครับเขาจะมีการปันผลให้เฮานำเด้อพี่น้องติดตามผมเด้อ
อ๋อครับผม
มู่หม้อครับเที่ยวเบิ่งในเฟซผมแล้วก็ใน TikTok แล้วก็ หมู่ท่านนี่ก็
ครับผม
เป็นสมาชิกมู่หม้อเนาะ ครับพยายามส่งเสริมกันไปครับดีครับมู่หม้อดี ผมก็เป็นการขายครั้งแรกของผมด้วยเนี่ยเพราะระบบมู่หม้อ
ผู้ใดอยากดูเรื่องเล่าของมูม่อเพิ่มเติมก็ทักกันมาเนาะ
ผู้ใดก็ ครับทักกันมากครับ
ครับผม ครับตอนนี้ก็ช่วงสุดท้ายแล้วของรายการเยี่ยมยามถามดาวนะครับหลังจากที่เรามาพบกับเรื่องราวพอเป็นสคริปต์ให้ติดตามกับคุณจักร จาติรัตน์เรียบร้อยแล้วนะครับทิ้งท้ายวันนี้นะครับทางรายการบันไดดาวของเรานะครับต้องขอขอบคุณเลยร้านครัวธัญรัตน์ใช่ไหมครัวธัญรัตน์ซึ่งอยู่หน้าแอมบาสเดอร์จอมเทียนเรานี่เองนะครับแล้วก็ขอบคุณตลาดน้ำจักรด้วยขอบคุณ
ครับ
มูมอเนาะแอปพลิเคชันมูมอที่สนับสนุนนะครับแล้วก็ เป็นอีกหนึ่งแรงผลักดันให้กับรายการบันไดดาวเราด้วยนะครับขอบคุณพี่จักร จาติรัตน์ขอบคุณไปยัง
พีสตาร์เรคคอร์ด
อ๋อพี่อะไรก่อน
ค่ายพีสตาร์เรคคอร์ด
DJP
อินเตอร์เนชั่นแนล
International ด้วยนะครับที่ให้การสนับสนุนกับรายการบันไดดาวมาโดยตลอดวันนี้ผมกับรายการเยี่ยมยามถามดาวต้องขอขอบคุณพี่จักร จาติรัตน์มากๆครับ
สวัสดีครับ